โอเค มาเราหลุมสุดท้ายตามอยู่สองแต้ม เราเป็นคนสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับ <laughs> แต่เราต้องสู้ชีวิต
ก็คือมันต้องลงไปเลย Eagle โฟนะ
อืมต้องรอพี่เลิฟก่อน
ลูกสูงกว่าเท้านิดนึง อืม ตรงอยู่ เดี๋ยวไปลุ้นระยะกันนะคะว่า พัตเบอร์ดี้ลงไหม
โอเค มา